โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ช่อง OverMin นะครับผม ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ คือวันนี้ผมก็มาขอขอบคุณนะครับ คือผมลงคลิป อี พี แรกนะครับ ก็คือตบเด็กนะครับ เอาโมจิไปตบเด็กนะครับ เออ แล้วทีนี้มันทีนี้กระแสตอบรับมันดีขึ้นนะครับ ก็คือมันดีนั่นแหละ เออ ก็คนดูถึงแบบวิวจะไม่เยอะแต่ว่ามันเยอะสำหรับผมนะครับ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่สนใจแล้วก็มากดติดตามผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับผม ก็คือการเอาผลโมจิไปตบคนในเซิร์ฟนะครับ <laughs> ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ได้รับผลตอบรับดีนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูตามผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่โลกหนึ่งแล้วนะทุกคน ผมเหมือนผมได้ยิน แต่ mana ผมอะผมไปอัพ stat มาใหม่เว้ย ก็คือตอนแรกอะผมลืมอัพ mana เว้ย แล้วทีเนี้ย mana ผมน้อยมากเลยสามร้อย โอ้ยโอเคโอเค ไม่เป็นไรฮะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะโจมตีแบบระวังระวังแล้วกัน ผมจะพยายามไม่โจมตีบนน้ำนะ เพราะผมลงน้ำเมื่อไหร่ผมจะตายทุกทีเราจะไปดูเกาะลิงก่อนนะฮะทุกคน ซึ่งมีเรือ โอเค เกาะลิงนี่มีเรือนะ นี่ไงผมเจอเด็ก ผมเจอเด็กเว้ย เขาน่าจะ เลเวลอยู่ที่สิบเอ็ดเองครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะแกล้งเขาหรือเปล่านะ แกล้งเขาดีเปล่าโอ้ยผมยังไม่เปิด พี วี พี เฮ้ยผมเปิดอันนี้ว่า ผมแกล้งไม่ลงอ่ะ <laughs> ผมแกล้งไม่ลง แกล้งไม่ลง ไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นน่าจะมีเรือใครขอขโมยนะกัน ผมเห็นใครโจมตีไม่รู้นะตรงนู้นนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า เพราะว่า mana ผมน้อยมากเลย ตอนที่ผมเห็นนะน่าจะเป็นเกาะตรงนี้ที่ต่อยกันอยู่ อ่าจริงด้วยฮะ มีเรือ มีเรือ อุ้ยมันมีโมจิด้วยทุกคน มันมี มันมีคนมารังแกเด็กเว้ย เอ้ยไม่ใช่ มันมีคนมาฟาร์ม โอ้โหเขามาฟาร์มอะไรตรงนี้อ่ะ อันจริงผมสู้ไม่ได้ฮะ ต้องบอกว่าค่า stat mana ผมน้อยมาก ไม่น่าจะสู้ได้ mana ผมน้อยมากฮะ ผมจะตามคนนี้ไปนะฮะ เวลแปดสิบเอ็ดโอเค มีแค่นี้เองเหรอ โลกหนึ่งมีคนแค่นี้เองเหรอ อะไรครับเนี่ย โอ้ย ผมต้องเอาล่อแล้ว อันนี้แน่น เอ้า ไม่ขึ้นนะ หาเด็กที่มันห้าวๆอ่ะ เออ เซิร์ฟนี้ไม่มีเด็กห้าวเลยอ่ะ ย้ายกัน ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะมีคนหรือเปล่านะ จะมีเด็กเกรียนหรือเปล่า ตอนนี้คือย้ายมาแล้ว ตามหาเด็กเกรียนนี่แบบคือทุกคนผมกด skill ไม่สนุกเลย เพราะว่า mana มันน้อยมากเลย ผมอัพ stat ผิด ผม re stat แล้วผมอัพใหม่ผิดอ่ะ โอ้ยนี่ไงเต็มเลย นี่ไงเต็มเลยทุกคน มาดูกันครับว่ายังไง ผมจะลองสุ่มผลนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาผลนี้แหละเป็น อุ้ย ผมได้ผลอะไร เฮ้ย จริงปะเนี่ย ได้ผล dark เหรอ ต้องทำเขาทำไมอ่ะ ผมได้ผล dark เว้ย ผมได้ผล dark เอาเบ้า เอาเบ้า เอาเบ้าเอาผล dark เบ้า อุ้ย <coughs> เปิดเหรอ เปิดเหรอ เปิดแล้วชอบพี่ชอบมากเลย เปิดเหรอครับหืม อุ้ยแต่มานาผมไม่มี แต่มานาผมไม่ค่อยมีทุกคนเหี้ย แต่ก็พอไปไปได้อยู่ พอไปได้อยู่ พี่มานาไม่มีมานาไม่มี ลากลงน้ำ เฮ้ยสู้ยากนะเนี่ย สู้ยากอยู่ มานาไม่มีมานาไม่มี มานาไม่มี มานาผมไม่มี ลากลงน้ำตายครับผม ตายครับตายไปเลย ไม่จำไม่ไม่จำใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะ ลากลงน้ำ อุ้ย อืม เฮ้ยผมไม่มีมานานแล้วแบบ ผมมีมานานแล้วผมเล่นยากกว่าทุกคน ไม่มีมานานเล่นยากจริง เฮ้ยไม่มีมานา ผมไม่มีมานาผมไม่มีมานา ไม่มีมานา อืม อืม ตาย อ้าวคนละตัวนี่หว่า แล้วกูไปต่อยใครเมื่อกี้ ลากลงน้ำ ลากลงน้ำตายไม่รู้ว่าเมื่อกี้โดนใครแต่ตายไปก่อนอะ อีกรอบไหมล่ะ เจออีกรอบเหรอ <coughs> เฮ้ยแต่คนนี้ผลพาว่ะ เมื่อกี้ผมน่าจะบอกคนนู้น เปิด พี วี พี แล้วว่ะ เปิด พี วี พี แล้วนะ อุ้ยมีพระว่ะ มีพระหรอ นี่ชอบเลยจะได้ตัวใหญ่ จะไปไหน จะไปไหนหนุ่ม หืม พี่เราโคตรชอบหนูเลย เยี่ยมนาไม่มี มนาไม่มีเว้ย อืม มนาไม่มีผมต้องโยกหลบอะ ไปไหนหนุ่ม มนาไม่ค่อยมี ลากลงน้ำ ไม่โดน อุ้ย ตายเปล่า ตาย จบ จะเปิดอีกเปล่า ไม่มีมานาสู้ยากมากว่ะ สู้ อุ้ย มันเปิดอีกแล้ว อ้าว ก็คือ อันนี้แบบยาวๆอ่ะทุกคนแบบยาวๆ เฮ้ยเขาเปิดผมก่อนเลยวะ เขาเปิดผมก่อนเลย อืม เปิดก่อนได้เปรียบเหรอ เปิดก่อนได้เปรียบเหรอ อุ้ย ไม่โดน มุย ตาย ออกไปเหรอ ออกเลยเหรอ อุ้ยออกเลย หายไปแล้วทุกคนออกไปแล้ว ต่อสู้ผมประมาณสามเกมสี่เกมก็เรียบร้อยฮะ ใช่ไหมหนุ่ม ไม่ขอโทษขอโทษ อ้าวอีเด็กเหี้ย ตายไปดิ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้พูดคุยกันได้นะครับผมก็ช่วยกันกดติดตามให้ถึงพันซับด้วยนะครับ อีกไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ See ya.
시행착오로 나를 파고드는가 씨 아닌 줄기 그거 타고 내려가 맨 땅에 헤딩하며 하나만 파고 들어갔더니 나도 모르게 뿌리 깊은 나무가 되었다. 에이 흔들어도 끄떡으로 나가 내가 처럼.